นักวิจัยเจ๋งสร้างเลือดเทียมและทดลองถ่ายให้กับมนุษย์เรียบร้อยแล้ว อย่างที่ทราบกันนะครับว่าในแต่ละวันนั้นต้องการปริมาณของโลหิตมากกว่าจำนวนของผู้ที่บริจาคโลหิต เพื่อช่วยในการรักษาชีวิตของผู้ป่วยและผู้ประสบเหตุกันนะครับ จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถสร้างเลือดเทียมจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือชีวิตกันได้ นักวิจัยจากสามมหาวิทยาลัยอย่างมหาวิทยาลัยลอนดอน เคมบริดจ์ และบริสโตล ได้ร่วมมือกับศูนย์วิจัยอย่าง NIHR ครับในการสร้างสรรค์เลือดเทียมขึ้น จากการเริ่มต้นด้วยการรับบริจาคเลือดจำนวน 1 ไพต์หรือ 470 มิลลิลิตรนะครับ เพื่อนำมาสกัดสเต็มเซลล์ออกมาครับ จากนั้นทำการเพาะเลี้ยงให้สเต็มเซลล์เหล่านี้กลายเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงครับ ซึ่งสเต็มเซลล์จำนวน 500,000 เซลล์นั้นสามารถที่จะสร้างให้กลายเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงได้มากถึง 50,000 ล้านเซลล์ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จากทั้งหมด 50,000 ล้านเซลล์นั้นจะสามารถนำมาใช้จริงได้เพียงแค่ 15,000 ล้านเซลล์เท่านั้นครับ กระบวนการทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ และล่าสุดได้มีการทดลองถ่ายเลือดเทียมเหล่านี้ให้กับอาสาสมัครจำนวน 2 ราย และปรากฏว่ายังไม่พบผลข้างเคียงแต่อย่างใดครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ